เฮ้ย เย้ เฮ้ย อย่างเท่
กันวะ
หล่อจัด
ทำอะไรของเขา
โคตรหล่อ เท่
เฮ้ย
หล่อเท่
เฮ้ย
หล่อ
เฮ้ย
เท่จัด
อะไรวะนะ
ยังหล่อ
หน้าคุณคุณ
หล่อเท่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โคตรเท่
นั่นพี่ไม้ไม่ใช่เหรอ
หล่อจัด อุ้ยอะ
อะไรวะน่ะ พี่ไม้
ว่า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 ไง
ทำทำอะไรของพี่อ่ะ
นี่พี่ไปจัดของร้าน The Black Market มา
เฮ้ย ผมตีบอสไม่ตายช่วยแนะนำหน่อยดิ
เองไม่เข้าใจก็เข้าไปถามเขาได้สอบถามก่อนซื้อได้จัดสรรได้เอางบไปตั้งก็ได้
โอ้ ใช่เลยโอ้โหมีโปรโมชั่นอะไรดีๆอีกไหม
โปรโมชั่นมาเป็นผักๆน้องเลยแต่ที่แน่ๆทำของนะแน่นอน
เฮ้ย
ไม่รู้ก็ไปถามก็ได้มือใหม่ไม่รู้ของรู้เรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จัดให้เองตามงบที่มี
ใช่เหรออืม น่าสนใจ
ไว้ตีบวกลงออฟเขาก็มีสปีน่าก็มีขายนะเออ ไม่ลองไปดู
เฮ้ยได้ครับโอ้โหตบมือเลยโอ้โห ไปเจอกันท้ายคลิป
จัดไป โอเคนะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพวกผมไม Dislike forty นะวันนี้นะมาพูดถึงบอสใหม่อีเวนต์ White Day นะฮะของ drop นู่นนี่นั่นนะครับ ก็สำหรับบอสตัวนี้จะอยู่ที่เอลซาคาโลนะฮะเมืองนี้เลยครับเมืองใหญ่นะมารับ quest ได้ที่ตัวนี้นะครับชื่ออะไรนะ ฟิเลเชียนะครับเป็น quest เวลร้อยเก้าสิบเนาะเป็น White Day นะครับ โอเคเมื่อเรารับแล้วนะมันจะมีแผนที่ขึ้นมานะฮะข้างบนเป็นที่ราบเอ่อซาซาเบซาเบ <laughs> นะครับ ก็ตรงเนี้ยจะเป็นที่ drop ของ quest เพื่อเอาไว้เข้าไปตีบอสอะไรประมาณนั้นแหละมันก็ไม่เชิงฮะ drop ของ quest เสร็จแล้วก็คุยกับเปรูรูมันยืนอยู่ตรงเนี้ยนะฮะแล้วก็เข้าไปตีบอสกันนะฮะประมาณนั้นเนาะ ในส่วนของแบบนี้นะจะมีบอสอยู่เอ้ยจะมีมอนอยู่สามตัวนะซึ่งแต่ละตัวก็จะ drop ของเนาะเอ่อมีอุปกรณ์พิเศษนะแหวนนะมีหมวกแล้วก็มีลูกธนูนะครับของผม drop มาแล้วนะ ในส่วนของลูกธนูนั้นนะครับอันนี้ฮะจะเป็นธาตุดินนะ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ barrier ตราส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ H บวกอีกสิบ นะครับแล้วก็ในส่วนของหมวกนะหมวกจะเป็นอันนี้นะจดหมายขนมหวานเนาะฟื้นฟู เอ็ม พี อัตโนมัติสามสิบความเร็ว barrier ยี่สิบ ไอ้นี่cooldown ลดหนึ่งวินะครับไม่รู้เอาไปทำไมนะ นี่เป็นหน้าตาของมันนะฮะน่ารักดีเนาะอีกอันนึงก็จะเป็นแหวนแหวนจะเป็นเอ่อซัมเลตซับเลตนะฮะ เอช พี สูงสุดสามร้อยความเสถียรห้าแล้วก็ def ห้า Hex บวกเอ้ยลบอีกห้านะฮะตรงนี้เนาะก็เอาไปใช้กับดาบคู่ได้นะแต่แหวนเก่ามันบวกเสถียรสิบเลยนะครับใครอยากมาสแปมฟาร์มก็ลองดูได้นะเผื่อได้สองรูนะเหมือนมอนมันจะกระจุกอยู่แถวๆนี้แหละ นะ กระจุกว่าไอ้ไข่เนี่ยไม่กระจุกตัวอื่นเนี่ยมีกระจุกอยู่ข้างบนจะเป็นไอ้ตัวใบไม้เนี่ยกระจุกอยู่นะฮะ ก็มาลองฟาร์มกันเองนะพอเราได้ของ quest ครบแล้วก็ส่งที่ไปดูๆนะยิงตรงนั้นตีบอสคุกกี้นิดหน่อยนะจากนั้นก็ไปที่ต่อเอลซาคาโลนะเพื่อไปตีกับ เมใจนะ เอ่อฟิเลเชียนะครับเดี๋ยวพาไปดู ไปที่ต่อเนาะ โอเคเมื่อเข้ามานะมันก็แบบเดิมฮะไอ้บอสพิเศษวันนี้ยังตีได้อยู่เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ลองไปตีกันดูนะ โอเคนะนี่ก็คือหน้าตาของฟิเลเชียนะเมใจฟิเลเชียเนาะ ผมอยากตีเวลสองห้าศูนย์นะครับตรงนี้เนาะข้อมูลบอสเป็นไร้ธาตุนะเลือดสิบสามล้านเนาะ เอ่อมีคุกกี้นู่นนี่นั่นนะฮะไม้เสียบรูปหัวใจไว้ครับของในนี่นะใน blacksmith นะแล้วก็จะมีหมวกนะฮะมีดาบมีไม้เท้า drop ด้วยซึ่งรูปบวกตรงนี้หมายถึงว่าจะไม่ได้รับถ้าเราไม่ทำการทำลายชิ้นส่วนหรือเราไม่ได้ tap นั่นเองเพราะฉะนั้นใครอยากได้ก็ต้อง tap ด้วยมันมีอยู่สามจุดนะครับ โอเคในส่วนของตรงนี้ขอขยายความหน่อยนะข้อมูลนี้ผมไม่ยืนยันไม่ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้บอสตัวเนี้ยมันจะมีบอสอีกตัวโผล่ขึ้นมาเป็นไอ้ตัวสิงโตนั่นนะนะครับ ไอ้ตัวนั้นถ้าเราฆ่าเรามีโอกาสจะได้หมวกอีกใบหนึ่งนะถ้าผมจำเอาไม่ผิดมันจะมี เอ็ม เอ ที เค เก้า กับเวจอเข้าเก้าเนาะตรงนั้นนะครับซึ่งผมยังไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมยังไม่ไม่ไม่ confirm นะแต่เห็นเขาเขาว่าได้นะครับประมาณนั้นเนาะ โอเคไปดูบรรยากาศกันตีบอสก่อนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าของมีอะไรบ้างนะครับ
พาได้มากที่สุดแล้วแหละ
ใช่ผมเป็นสนับตั้งแต่สัตว์ร้ายยังไม่เข้าอ่ะอายุหกปีโง่ๆอ่ะสัตว์ร้ายเข้าน้ำตาจะไหล
พร้อมยัง
อย่าเพิ่งพี่อย่าไปข้างหลังก่อนตาเลยพี่
อ่า
ตาเลยพี่ตาเลย สวย เหลือแต่ส่วนที่สามตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ลง ลงความไม่ติด
โอ้โอ้โอ้ยดีดีมีอมตะฮ่าฮ่า
ไปวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
พุ่ง
ระวังระวังมาไหนโพชั่นตรงนั้น
เฮ้ยไม่ตาย เฮ้ยโดนมาแล้วไม่ตายเอาตายแล้ว
โอ้โห ไอตัวนี้พังงะไม่ได้ ไอตัว
โดน
ไอสิงโตพังงะไม่ได้
ทำไมทำไมผมโดนไม้โพชั่นสองรอบ
วอตโดนอะไรวะเนี่ย ใครไปพังงาสิงโตนี่
ผมโดนมา
พี่
ผมไม่
พี่เนี่ยแหละ
อ๋อเหรอ
วัยรุ่นเทสดี
ผม
อือหือใส่กูยับเลย
โอ้ ผมผมโดนมาในพุชชั่นสองรอบสนุกมากเลยครับใครก็ได้ช่วยผมที
โดนเหมือนกันมานาเหลือศูนย์เลยแหละตอนเนี้ย
ปีเนโร
ไปไหนแล้ววะ
โอ้ยฟื้นฟูเอ็มพีเร่งด่วนไม่ขึ้น
โอ้ยแรงด่วนไม่ ยังไม่ตีบอสเปล่ายังไม่แตะบอสเลยเปล่าเลยไม่ขึ้น
แต่แล้วแต่แล้ว
โอ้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 ยเกือบตายอ่ะอ๋ออยู่ดีไม่โดนท่านี้อีกแล้วขอร้องแบนครับแบนแบนบอสใช้ท่านี้แบน
คุณว่าวุ่นวายพี่รับจ้าง drop ของมอนไหมพี่ไม่ได้รับครับ นะนั่นก็คือ stream เมื่อคืนนะครับผมก็คงไม่ลงโซโล่ให้ดูหรอกนะมันโซโล่ยากนะวับไปวับมานะฮะหมัดยังร้องเลยนะนับอะไรกับคาตานะนะครับ โอเคนะก็ ของนะก็มีอยู่ ประมาณนี้เนาะเอาดาบก่อนแล้วกันดาบเป็นไม้นวดแป้งนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ เพิ่มความแข็งแกร่งไร้ธาตุ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ พี สูงสุด แปดพัน Attack สิบ คาดการณ์ สิบห้า ต้านทานอาวุธ ยี่สิบ ต้านทานเวท ยี่สิบห้า ความเร็วในการเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถามว่าดีไหมผมว่าดีมากนะสำหรับตีตัวไร้ธาตุเองนะส่วนตัวผมจะเอาไปเป็นดาบแท้งอันใหม่นะครับเพราะว่ามันมีเลือดให้มีคาดการณ์ให้นะต้านทานนี้ให้เยอะมาก นะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ขอขยายความก่อนบางคนยังไม่เข้าใจนะใครเข้าใจแล้วก็แล้วไปความเร็วเคลื่อนที่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเดินเร็วขึ้นเมื่อเราสับนะฮะถ้าเกิดเล่นเวอร์ชันภาษาอังกฤษมันจะเป็น motion speed motion speed ก็หมายถึงความเร็วทั้งหมดอะ แปลตรงแปลตรงๆเอาแบบเข้าใจง่ายมันจะเป็นความเร็วในการโจมตีนั่นแหละนะครับมันจะทำให้ร่างกายเราเร็วขึ้นเนาะตรงนี้แต่ภาษาไทยมันแปลมาเป็นอย่างนี้นะก็เลยงงกันหน่อยนะครับ โอเคนะ ความเร็วในการเคลื่อนที่หรือว่า motion speed มันจะอยู่หลังนะครับหลัง เอ เอส พี ดี หรือความเร็วในการโจมตีมันจะไม่ปรากฏในหน้า status ของเรานะครับ คือตัว เอ เอส พี ดี หรือความเร็วในการโจมตีเนี่ยมันจะไปเพิ่มให้กับตรงนี้อีกทีทีหลังนะเมื่อเรามีเนาะตอนนี้ เอ่อ motion สูงสุดหรือความเร็วในการเคลื่อนที่สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเทียบเท่าก็จะได้เอ่อความเร็วในการโจมตีประมาณ หมื่นหนึ่ง นะครับมันก็จะพอดีเนาะ โอเคในส่วนนี้ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะจะมีค่าเท่ากับ เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบ อะไรประมาณนั้นเนาะประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ เผื่อยังไม่เข้าใจกันนะหวังว่าจะเข้าใจนะที่อธิบายไปถ้างงก็คอมคอมเมนต์ถามเพิ่มเติมข้างล่างแล้วกันนะก็ขอบคุณข้อมูลจากโค้ดห้าศูนย์ห้าด้วยนะฮะใน เรื่องของความเร็วในการเคลื่อนที่หรือ motion speed นั่นเองนะ โอเคต่อไปนะเป็นไม้เท้านะครับไม้เท้าก็อันนี้นะเหมือนกันนะตามเหมือนกันนะเพิ่มความเสียหายไร้ธาตุ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สูงสุด แปดพัน เอ็ม เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ ทำลายการป้องกัน สิบห้า นะต้านทานเวทยี่สิบ ต้านทานอาวุธ ยี่สิบห้า นะความเร็วในการเคลื่อนที่บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่าสองเล่มนี้สองอันนี้นะฮะเอา เอามา drop ไว้ใช้ตีพวกไร้ธาตุจะค่อนข้างที่จะ work นะเพราะมีมีบวก เอ็ม เอ ที เค กับ Attack ให้ด้วยแล้วก็มีการโจมตีไร้ธาตุ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะด้วยความที่เราต้องเข้าใจว่าสายช่างนะพวกช่าง player ต่างๆนะไม่สามารถลง off ความแข็งแกร่งไร้ธาตุได้เพราะฉะนั้นดาบเนี้ยผมว่า drop ไว้ใช้จะดีมากนะครับคาดการณ์นะเอาไว้กันบอสหลบนะหรือว่าเวลาเราตีเอาไว้ตรงนี้จะเป็นตัวกันในตรงนั้นนะฮะซึ่งกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปนะครับทำอะไรการป้องกันก็คือการตีผ่านนะเวลาบอสกัดนะมันจะตีผ่านไปนะครับมันจะขึ้นที่ตัวเราทำอะไรการป้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ในส่วนของหมวก หมวกนี่ต้องบอกเลยว่าก็แจ่มอยู่นะ ผมว่ามันก็แจ่มอยู่แต่ผมคงไม่ใช้นะ หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะผู้ชม นี่เป็นเกาะอยู่ตรงนี้นะครับ ไอหมวกที่ผมบอกว่าตีเมื่อกี้มันจะเป็นตรงหัวเป็นเขาๆนะครับ เป็นเขาๆนะที่มี เอ็ม เอ ที เค เก้า กับเวทเจาะเข้าเก้านั่นนะนะครับ เป็นหมวกอัน trade นะ ผมต้องบอกก่อน อันนั้นอ่ะเป็นหมวกอัน trade นะ trade ไม่ได้ ไม่ต้องไปหาในตลาดนะฮะ ไม่มีนะครับ โอเค หมวกมันได้เอ่อได้อัตราคีสามสิบนะ ความเร็วในการโจมตีบวกสามสิบนะ เฮกบวกอีกสามสิบเมื่อเมื่อติดตั้งอุปกรณ์หนักได้ motion speed หรือความเร็วในการเคลื่อนที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะดีนะ หมวกใบนี้นะผู้ชม แต่จะเอาไปใช้อะไรยังไงเนี่ย อันนี้ท่านผู้ชมก็ต้องพิจารณาด้วยตัวเองว่าจะเอาไปเล่นยังไงนะครับ ที่จริงถ้าเกิดเราไม่คิดมากก็ไปยัดสายแท้งก็ได้นะ ใช้คู่กับดาบผมว่า work นะครับ มันจะเราจะได้ตีไวขึ้นด้วยนะครับ แท้งสมัยนี้ก็ นะ แค่ตั้งการ์ดก็ได้ เอ็ม พี ฟื้นรัวๆแล้วโคตรเจ๋งนะครับ นี่ก็เป็นไอเทมนะที่ drop จากบอสนะ ส่วนโล่ มันมีโล่ไหมครับนะครับ ใน Blacksmith นะ เดี๋ยวพาไปดูก่อนนะฮะ Blacksmith นะฮะ ไม่ใช่ Black Market นะฮะ พี่ครับครับโล่หน่อยครับ ไม่เอานะ ต้องไปที่ Blacksmith นะฮะ เมืองไหนก็ได้นะ เมือง เมืองไหนก็ได้ที่มันมี Blacksmith อยู่ในเมืองนะฮะ เอลสคาโลเอย โซเฟียเอย นู่นนี่นั่น ดากอนทาวเอย นะครับ โอเค เดี๋ยวพาเดินไปดูไอ้นี่ก่อน ของอีเวนต์มักจะดีนะท่านผู้ชม เวลาอีเวนต์มาก็ดูใน Blacksmith ด้วยนะ เผื่อเจอหมวกที่แบบตรงสายการเล่นของตัวเองนะครับ สร้างอุปกรณ์นะ อีเวนต์อันที่สองนะ อีเวนต์ White Day นะมันเขียนตรงนี้นะ โล่นะครับ นี่ครับ เฮ้ย นี่มันแหวน โอ้ย ตาทัว นะ โล่นะ ของที่ใช้ใช้เป็น เอ็กเทล หรือว่าหินนะ อีวิลเลฟิน่าก็คือบอสตัวเก่านะ เมไจฟิเลเชียก็คือบอสตัวเมื่อกี้ที่พาไปดูนะ มีวิญญาณข้างยี่สิบ แล้วก็เบอร์แรงมหัศจรรย์ เก้าสิบเก้า ชิ้น สอง อันนี้ราคาไม่แพงนะครับ แต่หินนะ ก็ราคาก็ตามนั่นแหละนะ ในบอร์ดไปดูเอานะครับ โอเค นะเป็นไอเทม trade ไม่ได้ แน่นอนนะโล่ม trade ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มีอัตราคีให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพิ่มการโจมตีด้วยวุฒห้าสิบ แอทแทคอาวุธบวกยี่สิบห้า นะ ลด damage พื้นกับดักยี่สิบห้า นะ การฟื้นฟูการลบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นโล่ที่ไม่เหมาะกับสายแท้งนะ แต่เหมาะมากสำหรับสายการโจมตีนะครับ คนที่แบบไม่มีหมัด ดี เอ็กซ์ แล้วก็ใช้กรงเล็บสัตว์ข้างอยู่ พูดถึงสายหมัดอะนะ กรงเล็บสัตว์ข้างอยู่ เอาอันนี้ไปใช้ควบรวม ผมว่า work นะ ลองดูนะครับ อัตราคีบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ จะได้ตกอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ หน่วยนะ คร่าวๆประมาณนี้นะ ใครอยากเข้าใจเรื่องการเพิ่มอัตราคีนู่นนี่นั่น ก็ดูคลิปนะ การคำนวณคีนะที่ผมเคยทำไว้นะ เพิ่มการโจมตีด้วยอาวุธเป็น เพิ่ม damage พิเศษเข้ามานะเป็น damage ขาวนะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะแต่มันมีมาให้ก็ดีนะเอามาเหอะนะไอ้แท็กบนบวกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเยอะนะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณนี้หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม หน้าตามันจะหล่อเท่นิดนึง หน้าตามันจะเป็นแบบนี้อันนี้ผมไปทำสีมานะที่จริงสีมันจะเหมือนขวานของอีเวนต์เก่าๆอ่ะที่เป็นขวานเหลืองๆอ่ะนะครับ นี่ฮะมีแค่นี้เลยโดดๆสวยนะทำสีสวยมาก นี่ฮะ หล่อเท่เลยแหละ นะเวลาใส่มันก็ดูใหญ่ๆนิดนึง นะแต่ด้วยความเท่อะนะ นี่ ใส่ติดหลังฮะเท่จัดนะเวลาจับก็ประมาณนี้นะ คมคมขวานออกข้างนอกนะครับ เอากระแทกหน้ามันนะ ประมาณนี้เนาะเป็นโล่ที่เหมาะกับสาย ดี พี เอส ท่านผู้ชมนะลองดูนะลองเอาไปวัด วัดกับไอ้นี่ดูอะไรนะ มันชื่ออะไรวะโล่ปลาปีศาจนะครับ โอเคแล้วก็ของครับอื่นๆจิปาถะก็ไปดูกันเองแล้วกันนะจะได้มีอะไรเล่นกันด้วยอันนี้คือของคร่าวๆที่ drop จากบอสนะครับทุกนี้นั่นนะ โอเคครับประมาณนี้นะฮะสำหรับไอเทมนะฮะของบอส ไวเดย์ตัวใหม่นะฮะหรือเมใจนะฟิเลเชียนะมันจะคล้ายๆที่จริงน่าจะชื่ออีวิลฟิเลเชียจะได้เหมือนอีวิลเลฟิน่านะฮะ เอ็น พี ซี กลายเป็นปีศาจไปหมดแล้วนะฮะแดกขนมหวานเยอะยังไงก็ไม่รู้นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะชอบอย่าลืมกด sub กดไลค์นะใครมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมนะผมอาจจะเก็บไม่ครบอะไรเงี้ยนะก็สามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วตีมาชอบอย่าลืมกด sub กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะขอบคุณครับบ๊ายบายฮะ
หล่อที่ หล่อที่ที่จะ หล่อที่หล่อที่
เฮ้ย ผมพี่ไม้ผมได้ของมาแล้วครับพี
จะ ที่จัดเอา
่
ก็มาสิ
<laughs> ได้เวลาได้เวลาตาผมแล้วล่ะ <laughs> ยืดหล่อเท่
หล่อที่ หล่อจัด
หล่อเท่
หล่อ
เยอะ
หล่อ
หล่อเท่
ไรที่ติ หล่อที่
หล่อเท่
ฉันหล่อที่
หล่อเท่ หล่อ
หล่อจัด
เท่
หล่อจัด
หล่อเท่
โคตรหล่อ
หล่อเท่เท่มาก
หล่อกว่านี้ไม่มีละ
หล่อเท่
หล่อที่
หล่อเท่
จัด หล่อจัด
หล่อเท่หล่อกว่า ย่า